วันนี้ประชุมอสมเนื่องในวันสงกรานต์นะคะ โอเค อ่า ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้มีคนสวยๆเยอะมากนะคะ สวยกันทุกคน เพราะว่าใส่ชุดไม่เหมือนเดิมเนาะ บางคนมีหอดมงกุฎ ค่ะ ยอดเยี่ยมมากนะคะ วันนี้วันสงกรานต์พวกเราก็เลยได้ใส่ชุดสวยนะคะ เอามีตั้งแต่สวยที่สุด เอาถ้างั้น บ้านไหนที่สนใจเสื้อ เสื้อกีฬาอันนี้นะคะ ไม่บังคับ แต่ว่า ขอความร่วมมือนะคะ สั่งมาเป็นบ้าน ถามกันก่อนว่าใครจะเอาเบอร์อะไร แล้วก็สั่งมาในไลน์ เดี๋ยวปอกบจะไปจดเอาของแต่ละบ้าน แล้วก็สั่งมาให้นะคะ แต่ละบ้านให้ประธานรับผิดชอบ อ่ะของปอกบใส่เบอร์อะไร
มีเบอร์ S ยันเบอร์ เอ็กซ์ แอล นะครับ
เบอร์อะไร ของตัวเองใส่เบอร์อะไร
ผมใส่เบอร์ L
อ๋อ ของท่านประธานกบใส่นี่คือเบอร์ L นะคะ คุณซัมเล่ากับซังซัมนี่ล่ะ เบอร์ L นะคะ อ่า ไม่บังคับนะคะ แต่ว่าใครอยากได้ก็สั่งมา อันนี้เบอร์ สวย อันนี้คนหล่อ เริ่มต้นจากคนหล่อก่อนนะคะ เริ่มต้นจากคนหล่อก่อน ระวังนะคะ
เดี๋ยวเอาน้ำไว้ก่อนได้ไหมคะเพราะว่ามันเป็นอันตราย
ดูคนสวยคนหล่อก่อน
บอกก่อนว่ามีรางวัลใครถ้าใครขาดบ้างบ้านไหนขาด บ้านไหนขาดคะ
สวัสดีค่ะ ไปน้อย สวัสดีค่ะ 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 มาดูคนสวยคนหล่อใกล้ๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนสวย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูใกล้ๆ มาดูใกล้ๆ ใส่เหมือนเขาหน่อยเห็นไหม สวัสดีค่ะ จัดเต็มใช่ไหม จัดเต็ม จัดเต็ม สวัสดีค่ะ คนสวย สวัสดีค่ะ คนสวย อุ้ย สุดยอด ถ่ายวิดีโอ ดูเอาไปมอบเลยไหม ทำไมมีเซตกันสวยเลย อุ้ยแม่ สวัสดีค่ะ สวยมากค่ะ สวยมากค่ะ สวัสดีค่ะ ป้าโท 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 ทำไมไม่ชวนหน่อย ทำไมไม่ชวนหน่อย มีเซตสวยๆนะ สุดยอด สุดยอด
คือบ่ใส่จงกระเบนคุณหมอ
สวัสดีค่ะ จงกระเบนใส่ไม่หุ้ม เอวมันใหญ่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
งานให้เสร็จนะคะ หลังจากที่เราประชุมเสร็จแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
เราจะคัดเลือกผู้สูงอายุนะคะ
สวัสดีค่ะ
เออให้คัดมาบ้างละใครที่อายุเกินเจ็ดสิบคะยกมือหน่อย
นี่ไงจัดมาเต็มขอบคุณค่ะ เอา ขอบคุณค่ะ
อ่ายกสูงสูง
สวยมากค่ะ
อันนี้ดูจากอะไรคะดูจากบัตรประชาชน
สวัสดีค่ะ คนสวย ข้างบนได้แล้วข้างล่างไม่ได้
อ่า แต่ว่าคนข้างหน้าดูจากฟันนะคะแถวนี้เนาะ
ทำไมข้างบนได้แล้ว คุณน่ะ
นะ
ถือว่า
หนูแต่งชุดไปแล้วหนูเลยเปลี่ยนใจหนูฮ้อน
ปีใหม่ไทยหมอก็อยากให้ทุกท่านอสมของเรา
หนูจะไปซ้อมเต้นต่ออยู่
มีสุขภาพแข็งแรงเนาะเอออันแรกเลย
โอเค นะคะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมหมาวิ่งตัดหน้าอันตรายเนาะ
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
มันจะมีอสมเราบาดเจ็บจาก
อันนี้ก็เซตเหลืองค่ะ เหลืองทั้งตัว
เออ จากหมาเรานี่แหละนะคะให้เรานะคะอันนี้ก็ขอให้
จัดเต็ม อันนี้ก็คนสวยค่ะ อันนี้ฝาแฝดฝาแฝด
ระมัดระวัง พอพูดถึง พอพูดถึงการได้รับ